สวัสดีค่ะ ฟังเรื่องสั้นกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องนี้นะคะ แดดร้อน ลมอับ ตึกรามสองข้าง ไม่เหลือช่องให้ลมพัดผ่าน ร้อนร้ายกว่าบ้านนอกหลายเท่านัก แต่ไม่มากกว่าความร้อนภายในที่อัดอยู่ในร่างกายของนาตยา ไม่น่าเลย อย่างนี้ละมั้งที่โบราณว่า เอาผัวผิด คิดจนตัวตาย แม้เพื่อนหลายคนจะบอกว่ามันหมดสมัยไปแล้ว ทุกวันนี้มีแต่เขาพูดว่า เอาผัวผิดไม่ต้องคิดให้เสียเวลา ถ้ามันจะง่ายขนาดนั้น เธอคงไม่ต้องมาเดินให้รองเท้ามันกัดเท้าอยู่อย่างนี้หรอก ดูสิ ไม่ทุกข์ร้อนเอาเสียเลย ทั้งที่เดินหามาทั้งวัน ยังไม่เจอบ้านลุงแก จำผิดจำถูก เป็นลุงเป็นหลาน เป็นญาติกันจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่พล หยุดก่อน ฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้วนะ คนถูกเรียกให้หยุด ชะงัก แล้วเอี้ยวคอกลับมาดูด้วยสายตาขวางๆ อะไรของเขาอีกนะ รำคาญจริง เขาไม่เหลือความวาบหวามในตัวนาตยาใดๆเลย ทั้งที่เพิ่งจะแต่งงานกันได้ไม่ถึงปี ซ้ำร้าย เขายังถือว่าหล่อนเป็นตัวซวยอีกต่างหาก เพราะตั้งแต่แต่งเธอเข้าบ้านมา โชคลาภไม่เคยมาเยือนเลย แทงหวยก็ไม่เคยถูก มีแต่เสียกับเสีย เงินทองที่เคยมีก็แทบไม่เหลือติดกระเป๋า ทรัพย์สมบัติที่มีก็พากันเข้าโรงจำนำเป็นว่าเล่น ขนาดรถเก๋งที่เคยขับโฉบไปไหนมาไหน ก็ยังต้องเอาไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อหมุนเงิน ที่สุดแล้วก็ถูกยึดไปจนได้ เพื่อนฝูงต่างหลบหน้าหลบตา คงเพราะกลัวเขาจะไปยืมเงิน เหลือแต่ลุงชาติเท่านั้นที่เขายังไม่เคยมารบกวน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาบากหน้ามาหา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ผลไหม พี่มั่นใจว่าอยู่แถวนี้แหละ ชินเสียแล้วกับการถูกพูดไม่ดีด้วย ดุด่าเหมือนหมูเหมือนหมา จะหนีหรือทิ้งสามีคนนี้ไป ก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปไหน มีเพื่อนชวนไปทำงานที่เกาหลี ตะวันออกกลาง หรือแม้แต่ไปหากินแถวพัทยา เธอก็ไม่กล้าไป ยอมรับว่าเธอนั้นขี้ขลาดตาขาว ไม่กล้าสุ่มเสี่ยงอะไรแบบนั้น จำต้องทนอยู่กับสามีที่ติดพนันอย่างงอมแงม ก่อนที่จะแต่งกัน เขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ เขาดูสุภาพ ขยันขันแข็ง ฐานะทางบ้านดีกว่าใครในละแวก ผู้คนต่างอิจฉาที่เธอได้เป็นสะใภ้ แต่วันนี้เธอยิ่งกว่ายาจก ขอทานยังจะดูมีเกียรติกว่าพวกเขาด้วยซ้ำ พี่ พี่พล แน่ใจนะว่ามีญาติอยู่ที่กรุงเทพน่ะ อ้าว พูดงี้ได้ไง ฉันไม่ใช่กระจอกนะ จะบอกให้ ไม่แน่ใจจะพามาหรือยังไง ช่วยกันอ่านป้ายหน่อย เขาเกาหัว เค้นสมองคิด ฉันจะบอกให้นะ ลุงของฉันน่ะเป็นถึงด็อกเตอร์ รวยอย่าบอกใครเลย ไม่เชื่อก็เข้า Google พิมพ์ดูสิ รับรองมีรายละเอียดขึ้นเพียบ เออ ขอโทษนะ ลุงแกน่ะ อายุเท่าไหร่แล้ว เฮ้ย ข้าจะไปรู้ได้ยังไง ถามอะไรให้มันฉลาดกว่านี้ได้เปล่า น่ารำคาญซะจริง อ้าว พูดอย่างนี้ได้ยังไง ฉันก็แค่ถาม ชื่อลุง นามสกุลอะไร ก็ยังไม่รู้ ยังมีหน้ามาบอกว่าให้พิมพ์เข้าไปใน Google นาตยาพยายามนึกถึงญาติผู้ใหญ่ฝ่ายสามีที่มาในงานแต่ง นึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าลุงคนนี้หน้าตาเป็นอย่างไร เป็นญาติข้างพ่อหรือข้างแม่ แต่เคยได้ยินเขาพูดถึงอยู่บ่อยๆ ว่าเป็นคนที่เรียนเก่งและรวยที่สุดในบรรดาเครือญาติทั้งหมด ไม่นานนัก ทั้งสองก็มายืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ที่อยู่ก็ตรงกับในกระดาษที่พลถืออยู่ นาตยาตะลึงไปกับสิ่งที่เห็น ไม่ว่าบ้านหรูราคาหลายสิบล้าน รถเก๋ง รถปิกอัพ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ สนามหญ้าหน้าบ้าน สวนหลังบ้านเนี่ย ราวกับป่าธรรมชาติ แถวทุ่งดอกกระเจียว เอามาจัดวางเอาไว้ก็ไม่ปาน ที่ตกตะลึงสุดๆก็คือ ภาพที่นาตยาวาดเอาไว้ก่อนหน้านั้น คือชายวัยเกษียณ หน้าเหี่ยว หนังยาน ผอมซีดไร้เรี่ยวแรง หรือไม่ก็เป็นลุงที่อ้วนลงพุง หัวล้าน เดินเหินไปไหนก็ลำบาก อาศัยอยู่กับลูกกับหลานวันๆ ไม่ได้ออกไปไหน นอนซมอมโรคอยู่กับบ้าน แต่ที่ไหนได้ เขานั้นอายุเท่ากันกับสามีเธอ ออกจะดูหนุ่มกว่าพี่พลของเธอด้วยซ้ำ เอาลุงหวัดดี พลปรี่เข้าไปยกมือไหว้ลุงของเขา ก่อนที่จะตบไหล่ตบหลังเสียงดัง อ้าวพลมาได้ไงเนี่ย เขาหันมาที่นาตยาที่ดูยังไม่หายตะลึงนัก นี่เมียใช่ไหม เธอยังคงมองหน้าเจ้าของบ้านเหมือนกำลังเคลิ้มฝันยังไงอย่างนั้น ลุงของเขาเชิญทั้งสองเข้าบ้าน พร้อมออกตัวว่ารกรุงรังหน่อยนะ เพราะไม่มีแม่บ้าน พลชกเปรี้ยงเข้าที่ไหล่เขาอีกครั้ง ใครบอกแกไม่แต่งงานเล่า เอาเมียเสียทีสิ พลพูดกับลุง การต้อนรับขับสู้ด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดีและเป็นกันเอง ทำให้พลภูมิใจและได้หน้ายิ่งนัก ช่วงหนึ่งเขาหันมาพูดอวดเธอ บอกแล้วไงว่าลุงใจดี เชื่อหรือยังล่ะทีเนี้ย ต้องยอมรับว่าญาติของสามีคนนี้ใจดี กระตือรือร้นกับการมาของหลานชายเป็นอย่างมาก ไม่ยอมให้เคอะเขินหรือหนักใจใดๆเลย โดยเฉพาะกับหลานสะใภ้อย่างเธอ อยากกินอยากดื่มอะไร ก็หามาให้ แม้กระทั่งของดื่มราคาแพงก็พร้อมคะยั้นคะยอให้ดื่ม ยิ้มกว้างและดูแสนอบอุ่น นาตยาอายหน้าแดง กลัวว่าเขาจะรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ ผู้ชายทั้งดีและหล่ออย่างนี้ ทำไมไม่ใช่สามีของเธอ ไม่เป็นไรค่ะคุณลุง เดี๋ยวหนูรินเองนะคะ ไม่ได้ มาเยี่ยมลุงทั้งที ต้องบริการเต็มที่ถึงจะถูก จริงหรือเปล่าพล สามีของเธอยิ้ม พยักหน้า แล้วหลิ่วตาให้ เมียข้าสวยไหมลุง นาตยาค้อนสามีตาคว่ำ ถึงฉันจะขี้เหร่ ฉันก็ไม่ได้ขอข้าวใครกินนะ เธอคิดในใจ ขณะที่เจ้าของบ้านหัวเราะชอบใจในกิริยา ขวยอายของหลานสะใภ้ ไม่น่าจะโชคร้ายขนาดนี้เลยนะหนู อย่างนี้ละมังที่เขาเรียกนางฟ้ากับหมาวัดน่ะ อ้าวลุง นั่นปากใช่ไหม พูดออกมาได้ ดูให้มันดีหน่อยสิ ข้ากับแกน่ะ ก็หล่อไม่แพ้กันหรอก ทั้งแขกและเจ้าบ้านหัวเราะกันครื้นเคง กินอิ่มนอนหลับในบ้านหลังใหญ่ แต่เธอก็ไม่ทราบจริงๆว่าสามีไปเที่ยวไหนต่อ รู้แต่ว่าสามีไม่ได้กลับมานอนที่บ้านของลุงคืนนี้ และเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย จากวันนั้นถึงวันนี้ครึ่งปีเข้าไปแล้ว วันหนึ่งเธอจึงเดินเข้าไปหาด็อกเตอร์หนุ่ม แล้วถามตรงๆว่าทำไมพี่พลไม่มารับเธอกลับบ้าน โทรหาก็ไม่รับสาย ไลน์ไปก็ไม่ตอบ เฟซบุ๊กก็ไม่ยอมเปิด อ้าว นี่เธอยังไม่รู้หรอกหรือ รู้อะไรคะ เธอถามเสียงสั่นมองหน้าเขาด้วยอาการหวาดหวั่น เจ้าพลน่ะ มันยืมเงินผมไปล้านหนึ่ง บอกว่าให้เอาตัวคุณน่ะมาค้ำประกัน ฉันจะกลับบ้าน เธอบอกเขาเสียงสั่นเครือ น้ำซ่านเต็มตาจนมองเห็นภาพเขาพร่ามัว กลับก็ได้นะ แต่คุณต้องบอกเจ้าพลนำเงินมาใช้ให้ผมก่อน เงินต้นหนึ่งล้านพร้อมดอกเบี้ย ร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อเดือน หน้าเลือด เขายักไหล่เหมือนไม่สนใจในคำว่าด่าทอของเธอ คุณเป็นญาติประเภทไหนกัน เห็นหน้าซื่อๆ มีความรู้ ดูดีในสังคม ฉันไม่นึกเลยว่าจะเป็นคนแบบนี้ ปากดีนี่ ฉันจะกลับบ้าน คุณห้ามฉันไม่ได้หรอกนะ ใครห้ามล่ะ โทรบอกสามีคุณเอาเงินมาใช้ให้ผมสิ จะกลับวันนี้วันไหนไม่มีปัญหาหรอก ขอแต่ เขายิ้มอย่างใจเย็น เธอจ้องหน้าเขาในตาวาว ไม่ต่างกับนางเสือแม่ลูกอ่อน